ว้าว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 
แกงเผ็ด ปลากรายบำรุงดีแท้ ข้าวกันครับ แกงเผ็ดปลากราย บำรุงดีแท้ ครับได้แล้ว เตรียมน้ำเปล่าไว้ น้ำเปล่าเทลงไปเลยนะครับ แล้วแต่เราชอบมากชอบน้อย ทีนี้ก็ รอน้ำเดือดนะครับ สวัสดีครับทำทำทำ วันนี้ ครัวลุงต่ายขอนำเสนอนะครับ แกงเผ็ด ปลากรายนะครับ นี่ทำแกงเผ็ดปลากรายนะครับ นี่เครื่องนะครับ ก็มี อะไรก็คือปลากราย ตัวนี้พริกแกงนะครับพริกแกง สูตรครัวลุงต่าย นี่ก็เลือดนะครับ แล้วก็มีผักก็มีมะเขือนะครับ มีพริกมี ฟักทอง แล้วก็โหระพานะครับ เดี๋ยวไปผัดกันนะครับแกงเผ็ดนะครับเดี๋ยวไปแกงกัน นะครับ ยอดนะครับ ครับน้ำมันร้อนแล้วนะครับตั้งกระทะ ใส่พริกแกงลงไป ไปผัดนะครับ ผัดก่อนนะฮะ เพื่อความหอม จริงๆบางคนก็เอาลงเลยต้มน้ำ <coughs> เห็นไหมล่ะ มีไอมีจาม ผัดให้หอม ถ้าจามนี่ใช่เลย <laughs> ครับได้แล้ว เตรียมน้ำเปล่าไว้ น้ำเปล่าเทลงไปเลยนะครับ แล้วแต่เราชอบมากชอบน้อย ทีนี้ก็ รอน้ำเดือดนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เอาปลากายเราปั้นเป็นก้อนๆไปแล้วนะครับเอาลงไปเลยนะครับ เยอะมาก ต้มไปเลย อืม เราปั้นเป็นก้อนๆทำได้หลายอย่างนะครับ แล้วพอเดือดอีกรอบนะครับ เลือดที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปเลย ต้มให้สุก ดูดู น้ำลายสอละ น้ำลายไหลเด้อพี่น้องเอ้ย เดือดอีกรอบนะครับ เอามะเขือ กับใบมะกรูด ลงไปนะครับ มะเขือนี่แช่เกลือนะครับแช่เกลือไว้ไม่ให้ ดำ ใบมะกรูด ต้องต้มก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยว สุกช้านะครับมะเขือ นะครับทีนี้เราก็ เอาฟักทองลงไป โอ้โห สุดยอด สุดยอดเมนู แกงเผ็ดนะครับ แกงเผ็ดผักตำกาย ทำเองขายเองนะครับ แล้วก็ใส่พริกลงไป พริกสด มีพริกแห้งก็ใส่พริกแห้งด้วยก็ได้นะครับ แกงเผ็ดมันจะถูกกัน นี่ โอ้โหดูน่าทานมาก แกงเผ็ดปลาตองไก่ ปลาไก่ ปิดแก๊ส ปิดแก๊สได้เลยปรุงแล้วนะฮะ โหระพาลงไป ปิดหน้า สุดยอดเดี๋ยวไปทานกันครับ ว้าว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  แกงเผ็ด ปลากรายบำรุงดีแท้ เสร็จแล้วนะครับ แกงเผ็ด ปลากรายปลาตองไก่ นะครับ โดยครัวลุงไต่ นายกระต่ายครับครัว ครัวลุงต่ายโดยนายกระต่ายนะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม นะครับแล้วก็ติดตามให้กับครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดคอมเมนต์ subscribe ให้ครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ด้วยครับครับ ขอบคุณครับบำรุงดีแท้ แกงเผ็ดปลากราย ทานข้าวกันครับ แกงเผ็ดปลากราย ดีแท้